บีบี เอกนรีทายาทของอ๊อฟ พงษ์พัฒน์แดงธัญญาขึ้นแท่นผู้กำกับหน้าใหม่ไฟแรง เป็นคู่รักรุ่นใหญ่ที่รักนานแต่รักยังหวานเสมอต้นเสมอปลาย ทั้งสองครองรักยาวนาน ยี่สิบเจ็ด ปีสำหรับอ๊อฟ พงษ์พัฒน์ วชิรบรรจงและแดงธัญญา วชิรบรรจง คู่นี้มีความสม่ำเสมอจนหลายคนยกให้เป็นคู่แท้ของวงการไปอีกคู่ แถมถูกยกให้เป็นครอบครัวตัวอย่างของคนบันเทิงอย่างแท้จริง ครั้นเมื่อคราวที่อ๊อฟผันตัวมาเป็นผู้กำกับและผู้จัดละครอย่างเต็มตัวในนามบริษัท แอคอาร์ต เจเนเรชั่น ละครที่สร้างก็ได้รับความนิยมมีคนดูเป็นจำนวนมาก ความสำเร็จนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่าเพราะมีคู่ชีวิตที่ดีอย่าง แดงธัญญาอยู่เบื้องหลังด้วย อีกทั้งเมื่ออ้างด้านอ๊อฟ พงษ์พัฒน์ได้ล้มป่วยด้วยอาการเส้นเลือดในสมองตีบซึ่งถือว่าอาการหนักพอสมควร จนทำให้ต้องนอนพักรักษาตัวและทำกายภาพบำบัดอยู่ในโรงพยาบาลเป็นระยะเวลานาน โดยมีภรรยาแดงธัญญาโสภณ และลูกสาวน้องบีบีเอกนรีวชิรบรรจงคอยดูแลอยู่ไม่ห่าง อีกทั้งเมื่ออ้างด้านอ๊อฟ พงษ์พัฒน์ได้ล้มป่วยด้วยอาการเส้นเลือดในสมองตีบซึ่งถือว่าอาการหนักพอสมควร จนทำให้ต้องนอนพักรักษาตัวและทำกายภาพบำบัดอยู่ในโรงพยาบาลเป็นระยะเวลานาน โดยมีภรรยาแดงธัญญาโสภณ และลูกสาวน้องบีบีเอกนรีวชิรบรรจงคอยดูแลอยู่ไม่ห่าง